สวัสดีคุณผู้ชมท่านครับ ชีวิตดีที่บ้านนาวันนี้นะครับคุณผู้ชมผมอยู่ที่บ้านสายโทห้าใต้ ตำบลจันทเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับคุณผู้ชมครับผมมาอยู่ในสวนยางนะครับพอดีผมมาเที่ยวปราสาท แห่งหนึ่งนะครับในอำเภอบ้านกรวดแล้วทีนี้ผมได้ยินเสียงเหมือนน้ำตกครับคุณผู้ชมผมก็เลยจะมาดูว่าตรงนี้มันมีหรือเปล่ามันจริงหรือเปล่านะครับเนาะ อ่าได้ยินเป็นเสียงน้ำตกนะครับก็เลยเดินตามมาคุณผู้ชม แถวเนี้ยนะครับเป็นสวนยางพาราของชาวบ้านนะครับแล้วก็จะมีต้นเต่าร้างนี่ ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับไปดูกันครับคุณผู้ชมครับ น้ำตกมันตกแบบไหนมันสวยหรือเปล่า นะครับผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ อ่านี่ครับคุณผู้ชมครับนี่ นี่นี่ครับ โอ้โหก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนี่คุณผู้ชมนี่ เนี่ย น้ำเย็นๆเลยนะผมว่าเนี่ยว่าจับดูก่อนเย็นเย็นเย็นจริงหรือเปล่านะครับ อือหือ โอ้เย็นดีนะครับคุณผู้ชม นี่ โอ้โห เออถือว่าเป็น ที่ที่น่าสนใจเลยนะครับมานี่ นะครับรู้สึก ฉ่ำฉ่ำใจเลยนะครับเย็นฉ่ำเลยเนี่ยก้อนหินก็สวยนะครับคุณผู้ชมนี่ อือหือ อู้หินหินเท่มาก เหมือนจะมีหินเล็กๆนะครับอยู่ในหินรวมเป็นหินก้อนใหญ่นะครับนี่ครับ เหมือนปูนเลยคุณผู้ชมแล้วก็มีเอาปูนมาโอบหินเหล่านี้เนาะแต่มันเป็นหินก้อนเดียวกันนะคุณผู้ชมนะ มีตะไคร่น้ำเกาะอยู่นะครับ จะเป็นรากของ ยางพารานะครับนี่ เออนะครับ น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับน่าสนใจเลยตรงนี้นะครับ โหนี่ถ้าผมมาไม่ถูกช่วงนี่จะไม่มีน้ำนะ เพราะว่านะครับน้ำนี่น่าจะเป็นน้ำจาก อ่าจาก ฝายหรือจากห้วยสักที่หนึ่งนะครับไหลลงมานี่นะ เนี่ยนะครับเนื่องจากที่สูงมันก็จะไหลสู่ที่ต่ำเนาะตามนี้นะครับอ่าทีนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โห อันซีนมากคุณผู้ชมเอ้ยนี่นี่ <laughs> อย่างดีเลยครับนี่ โอ้โห เนี่ย มันเป็นไอทางระบายน้ำลงมานะครับน้ำมันไหลมาจากมอนโตมาข้างล่างนะครับตรงนี้เป็นถนนที่เดินทางไปสู่ปราสาทบายแบกครับคุณผู้ชมแล้วบริเวณนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่น้ำมันไหลลงมาแล้วมันไหลสม่ำเสมอดีมากครับคุณผู้ชม เอาละครับผมมาเจอที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่แล้วโอ้โหนี่ เอ้ยถือว่าแจ่มเลยครับคุณผู้ชม บรรยากาศดีเลยครับแหมนี่ โอ้โห ผมก็เดินทางไปหลายจังหวัดนะครับไปชมน้ำตก ไปชมแหล่งที่เป็นที่ท่องเที่ยวเนาะพอมาเจอตรงนี้นะครับแม้ว่าจะเป็นสิ่ง ที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับอ่ามันเป็นสะพานเนาะคุณผู้ชมเนาะสะพานที่เหมือนกับทำมาจาก อ่าท่อใหญ่ๆเนาะท่อขนาด ใหญ่ๆเลยนะครับสี่เหลี่ยมที่ เหมือนกับคุณกันจอมพลังนี่ไปทำบังเกอร์ให้กับ ทหารแล้วก็ประชาชนตามที่ต่างๆนะครับเช่นบริเวณตรง ชายแดนตรงปราสาทตะเมือนทมอย่างนี้เนาะทีนี้พอมาเจอตรงนี้ครับนี่ โอ้โห โอ้ยมันมันไหลมาแบบสม่ำเสมอมันสวยมากครับคุณผู้ชมนี่ โอ้ยผมมาเจอของดีในกลางป่าแล้วคุณผู้ชมเอ้ยนะครับ แล้วผมต้องมาถูกช่วงเลยนะครับถ้าผมไม่มาช่วงที่มัน มีน้ำไหลเนี่ยมันก็จะไม่เห็นเนาะนะครับผมเคยมาช่วงหน้าแล้งนะผมไม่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 มีนะครับคุณผู้ชมต้องมาในช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับมันถึงจะมี โอ้โห อย่างข้างล่างนี่น่าจะมีปลาด้วยนะคุณผู้ชมนะครับ เออน่าจะมีปลาเพราะว่าตรงไหนมีน้ำเนาะน้ำมันไหลเงี้ยก็ต้องมีปลาเลยเป็นปลาเล็กๆน้อยๆหรือปลาใหญ่ก็ก็อาจจะมีได้นะครับ ตรงนั้นจะมีรากไม้เห็นไหมครับคุณผู้ชมมันย้อยๆลงมานี่ นี่ครับอย่างสวยเลยนะครับสีขาว เออ <laughs> ได้มาถูกที่แล้วนะครับได้มาถูกที่แล้ว ก็เป็นเป็นถนนนะครับที่ อ่าทางด้วยสร้างด้วยลูกรังนะครับคุณผู้ชมครับเป็นเป็นถนนที่สร้างด้วยลูกรัง ตรงไปนี้อีกประมาณสักร้อยเมตรก็จะเจอปราสาทบายแบก นะครับที่อ่า เป็นของไทยนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้เป็นของไทยแน่นอนนะครับเพราะว่าป่ายางพาราต่างๆนะครับก็จะเป็นป่าของไทยนะครับซึ่งก็จะมีรองแม่ทัพภาคที่สองนะครับท่านได้กล่าวถึงปราสาทบายแบกกลัวเขมรจะมาเคลมเอานะครับก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับเลยน้ำตกที่ผมดูอยู่ตอนนี้ไปอีกประมาณร้อยเมตรเท่านั้นเอง นะครับท่านใดที่มาเที่ยวปราสาทบายแบกนะครับมาช่วงเวลานี้ก็ เรียนเชิญนะครับมาชมน้ำตกด้วยนะครับ น้ำตกนะครับสวยงามครับ ก็มีหลายที่เนาะนะครับที่ ผมได้ไปน้ำตกนะครับก็ความสวยงามก็แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็มีเสน่ห์อีกแบบนึง นะครับ อ่าโอเคครับคุณผู้ชมครับ คลิปนี้จะเอาไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปต่อไป เรื่องอ่าชีวิตดีที่บ้านนาขอบคุณและสวัสดีครับ